กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ 4 ประตูด้วยค่ะ บรรทุกได้ด้วยนะคะ เป็นรถกระบะ 4 ประตู เกียร์ธรรมดาค่ะ Isuzu D-Max SLX 3.0 เกียร์ธรรมดารถกระบะมือ 2 ปี 03 ราคาเงินสด 128,000 บาท เครื่อง 3,000 ซีซี เป็นเครื่อง direct ดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ สีสวยเต็มลำเดิมๆบางๆ โรงงานนะคะ น็อตไม่ขยับค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ รถพร้อมใช้ได้เลยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะมีจอ Android ค่ะ สภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ท้ายเดิมซอกเดิมนะคะ ภายในก็ดูสวยกว้างสะอาดตาค่ะ เบาะไม่ขาดด้วยภาษี 68 รถไม่เคยชนค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ ไม่เป็นสนิม คัสซีไม่ผุนะคะ เล่มชุดโอนมีครบ 128,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเงินสดค่ะ สนใจโทรคุยโทรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป พิกัดดูรถได้ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาค่ะ อย่างไรก็ตามถ้าสนใจนะคะ แนะนำให้โทรอัปเดตสถานะของตัวรถก่อนนะคะ ได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลา และเพื่อความสะดวกของทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะคะ ชื่นชอบรถกระบะมือสองกำลังมองหาไปใช้อยู่ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ไม่อยากพลาดคันอื่นๆที่ราคาดีๆ ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ